สวัสดีครับนี่ลุงดำก็พามาดูเรือไม้ที่จอดอยู่ข้างน้ำท่วมนะครับ ยาวไปเลย น่าจะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้เจ้าของเรือลำนี้ แต่วันนี้เรือลำนี้สมบูรณ์สวยนะ เขายังใช้พายหาปลานะ หาปลาหานู่นหานี่นะ แต่ผมก็ชอบนะ เรือ ขอเขาดูเจ้าของบ้านไม่รู้ไปไหนเนี่ย ขอดูเรือก่อนมันสวยดี นี่ แต่เดี๋ยวนี้หาดูยาก วันนี้ก็ว่าง งานก็เลยออกมาดูเรือนะครับตอนนี้ แต่สวยดี เรือหาปลานะครับ แต่เรือลำนี้ก็สมบูรณ์นะสมบูรณ์ ดีนี่ก็มีท่าเรืออยู่นี่ท่าเรือ นี่ ท่าเรืออยู่นะครับนี่ ท่าเรืออยู่ ท่าเรืออยู่ เราเห็นบอก อันนี้น้ำก็เริ่ม ยุบนะครับตอนแรกก็น้ำมันก็ท่วมถนนข้ามไปฝั่ง ไอ้เรือสีเขียวๆฟ้าฝั่งนี้เนี่ยนี่ก็เรือเหล็กนะนี่ นะครับส่วนมากที่บ้านมันก็มีเรือ แต่เรือนี้สมบูรณ์ที่ลุงดำเห็นอยู่นี่ นะครับลุงดำเห็นเรือนี่สมบูรณ์มากๆเลย นี่ขยายให้ใหญ่ดูแล้วโอ้โหนี่ สมบูรณ์ลอยน้ำอยู่นะครับนี่ เจ้าของบ้านก็ไม่รู้อยู่ไหนตอนนี้เขาเอาเรือล่ามไว้ที่นี่ บางทีเขาก็ใส่โซ่ล่ามนี่เขาพันไว้เฉยๆ แต่คนแถวนี้เขาก็รู้ว่าบ้านใครบ้านมัน นะนี่ สวยงามนะครับ เจอปลา จากร้านช็อกเกอร์ ปลา ตอนนี้ดูประมาณถ้าวัดแล้วลำนี้อยู่ประมาณ 6 เมตรนะครับ6 เมตรลำใหญ่เหมือนกัน นี่ นะครับตอนนี้ หาดูยากอาจจะเป็นของโบราณที่นั่นนะ หาดูตอนนี้เขาก็ ใส่ชันใส่ไล สมบูรณ์ครับเรือลำนี้จะสมบูรณ์มากๆเลย นี่ดูตั้งแต่ ในหัวในหางไม่รู้ตรงนี้น่าจะเป็นหาง หัวเรือน่าจะเป็นหัวเรือที่เขาลามไปก่อนพอหัวเรือจอดก็จะขึ้นอ๋อใช่ใช่ใช่ หัวเรือครับนี่ หัวเรือจะแหลมๆหน่อยหางเรือมันจะทู่ๆหน่อย นี่หางเรือทู่ๆนี่ นี่ เอามาดู นะ ข้อสังเกตว่าหัวเรือนี่แหลมนะ หางเรือทู่ ลุงดำก็เพิ่งนี่แหละ พอเวลาหัวเรือมาจอดปั๊บเนี่ยล่ามโซ่ปั๊บเขาจะเหยียบหัวเรือแล้วขึ้นสะพาน นะแต่รู้สึกไม้เขาอะไรเขายังสมบูรณ์อยู่ทุกอย่าง นะครับแต่ก็หลายปีแล้วอันนี้ สวย หาดูยากครับเดี๋ยวนี้มีแต่เรือเหล็กเต็มเลย ตรงไหนก็มีแต่เรือเหล็ก มีแต่เรือเหล็กเต็มเลยหาเรือเหล็กยาก ทีนี้เรือไม้ก็หายากวันนี้ก็เลยจอดดูเรือไม้ เรือไม้จอดนี่เห็นไหม ที่คนหาปลาฝั่งนู้นก็เป็นเรือเหล็กนะ ลุงดำก็ มาขอเขาดู เห็นได้ถามไอ้คนที่ตกเบ็ดลาวที่ใช้เรือเหล็กก็บอกนี่ลำนี้เป็นเรือไม้ ผมก็เลยขับรถมาดูเลย แต่ช่วงนี้แถวอะไรนะหนองกุ่ม เรียกว่าหนองกลุ่ม หนองกลุ่มหรือดอนกลุ่มอะไรเนี่ยนี่แถวนี้ก็เรียกดอนกลุ่ม นะครับดอนกลุ่มนี่ก็ติด เขตอำเภอเมืองสุพรรณบุรี ตรงนี้ก็อู่ทองนะครับ ตรงนี้ก็รู้สึกจะบางพม่าทางโบสถ์ฝั่งนี้ นะ อันนั้นก็มีสามเหลี่ยม ไม่ใช่สามเหลี่ยมทองคำสามเหลี่ยมสามเส้า มีพื้นที่ติดต่อกันสามอำเภอ นะครับ ตอนนี้ก็เย็นลุงดำก็รอสักหน่อยหนึ่ง หาเจ้าของเรือมา จะได้ถามเขาได้ว่าเขาซื้อเท่าไหร่เรือเท่าไหร่ แต่ก็สวยนะ พอยาวกว่านี้มันเท่าไหร่ตอนนี้ถ้า6 นิ้ว ถ้าลุงดำซื้อไปจะไปทำเรือผีหลอกใส่เครื่องแล้วก็พายไป อันนี้ผมว่ามันยังเล็กๆอยู่นะ6 เมตรเล็กมันน่าจะเป็นสัก12 เมตรนะทำเรือผีหลอกได้ ต่อไอ้ตรงนี้เป็นแผงขึ้นมานะ แผงด้านแผงอยู่ด้านซ้าย แล้วก็พายหัวอยู่ฝั่งนี้แผงนี่จะอยู่ด้านซ้ายมือ แล้วก็เอาไว้นั่นขึงให้เขาทำให้ นะแต่นี้ทำไปรู้สึกจะมันเล็ก โอ้พาผุดตรงนี้เลย มันเล็กนะถ้าทำที่เรือผีหลอกมันน่าจะเป็นสัก12 เมตรเรือยาวๆนะ ใช้เครื่องยนต์ประมาณสัก25 แรง นะนี่ก็โหทางนู้นก็เห็นว่าเรือขาวๆนั่นก็เรือ นะเรือเยอะแยะนะ แต่ลุงดำว่าลำนี้ก็สวยนะสวยมากๆเลย ลองใช้เจ้าของบ้านเขาไม่มาแล้ว นี่ ของบ้านไม่มา จะถามเรือนี้เขาซื้อมาเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่ สงสัยจะไม่มาแล้ว เดี๋ยววันหลังลุงดำจะมาใหม่ จำได้แล้วว่าเจ้าของบ้านเขาอยู่หลังนี้ นี่ เจ้าของบ้านเขาอยู่หลังนี้ เดี๋ยวลุงดำให้ดู เจ้าของบ้านเขาอยู่หลังนี้ สองหลังเนี้ย น่าจะเป็นเจ้าเดียวกัน เจ้าของบ้านเรือ อันนี้ เขาซื้อมาเท่าไหร่ แค่นี้นะครับ ลุงดำให้มาดูเรือนะครับ สิ่งจะหายาก ช่างทำก็จะหายากแหละนะ คนทำโบราณนี่เขาเข้าใจแต่ง เข้าใจทำ เหมาะสมนะครับ แค่นี้นะครับ ลุงดำ สวัสดีครับ วันนี้พามาดูเรือ สวัสดีครับ